สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะมาเจอกับ Hern fa in dee นะคะ เช่นเดิมนะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้จะพาทุกท่านนะคะ มาทำเมนู หมกปลาดุกนะคะปลาดุกหมกหม้อนั่นแหละค่ะนะคะ เพราะว่าเหินฟ้าอินดี้นะคะก็ ใช้เป็น ก็คือวันนี้ไม่มีใบตองนั่นแหละจ้ะทุกคนนะคะ แต่ว่าจะใช้เป็นหมกหม้อแทนนะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะเหมือนกับหมกใบตองทุกอย่างเลยจ้ะนะจ๊ะหลักๆเลยนะจ๊ะทุกท่านนะคะเครื่องนะคะก็ การหมกหม้อปลาดุกนะคะ ก็หลักๆแล้วก็คือมีปลาดุกเนาะทุกคนนะคะเห็นไหมดีก็ได้ล้างปลาดุกแล้วก็หั่นพักไว้จ้ะนะจ๊ะ ให้มันสะเด็ดน้ำนั่นแหละจ้ะนะจ๊ะ แล้วก็ผักนะคะก็จะเป็นผักชีลาวผักชีลาวนี่เหินฟ้าอินดี้ใช้2 กรัมจ้ะนะจ๊ะแล้วก็มีต้นหอมต้นหอมนี่ประมาณกรัมหรือ2 กรัมก็ได้ค่ะแล้วแต่สะดวกนะคะใครชอบทานผักเยอะแล้วก็ใส่เพิ่มผักเยอะหน่อยนะคะแล้วแต่สะดวกนั่นแหละค่ะนะคะต้นหอม1 กรัมนะคะหลักๆกับผักชีลาวนะคะผักชีลาว2 กรัมต้นหอม1 กรัมหรือ2 กรัมก็ได้ค่ะแล้วแต่สะดวกนะคะแล้วก็ใบแมงลักจากทุกคนนะคะเนี่ยค่ะใบแมงลักนะคะค่ะผักชีลาวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มันจะหอมเราจะมาหมกหม้อมันจะอร่อยมากๆเลยนะคะแต่วันนี้นะคะพิเศษหน่อยนะคะวันนี้คือจะมีผักกระแยงด้วยค่ะนะคะแต่ว่าผักกระแยงไม่ใช่ผักกระแยงนานั่นแหละจ้ะนะคะเป็นผักกระแยงเขาเลี้ยงนั่นแหละจ้ะมันไม่เหมือนที่บ้านเนาะนะคะ ที่บ้านเลยมันจะเป็นผักกระแยงนามจะหอมมากๆเลยค่ะนะคะมาใส่หมกหม้อหรือมาใส่แกงหน่อไม้อะไรเงี้ยจะอร่อยมากๆเลยจ้ะนะจ๊ะแต่วันนี้เหินไฟนี่ก็จะเพิ่มเติมหน่อยนะคะก็จะมีกระหล่ำปลีด้วยนิดหน่อยนะคะเพิ่มรสชาติให้มันหวานนะคะนะคะค่ะนะคะ ก็จะมีแค่นี้ค่ะนะคะผักที่เราจะหมกหม้อนะคะแล้วก็จะมีเครื่องนะคะเครื่องที่เราจะหมกหม้อก็จะมี1พริกแกงจากทุกคนเนี่ยค่ะพริกแกงนะคะ โขลกเองหรือว่าจะซื้อสำเร็จรูปก็แล้วแต่สะดวกนะจ๊ะ แล้วก็มี ตะไคร้2 ต้นนะคะทุกคนตะไคร้2 ต้นนะคะข่า1 ต้นนะคะแล้วก็ใบมะกรูดนิดหน่อยนะคะ ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะเพราะว่าพริกแกงมันก็มีเครื่องครบอยู่แล้วนะคะแต่อันนี้เหินไฟดีก็เอาไปดับคาวนะคะค่ะแล้วก็พริกนะคะพริกนี่เราบุบุก็พอจะนะคะโขลกหยาบๆพอนะคะไม่ต้องละเอียดมากนะคะให้มันเป็นชิ้นๆเป็นลูกๆหน่อยนะคะเพราะว่าเวลาเรากัดเข้าไปมันจะได้รสชาตินะคะเผ็ดจัดจ้าน ขออภัยจากเมื่อกี้น้ำปลานะคะทุกคนขออภัยจากนี้น้ำปลานะคะยี่ห้ออะไรก็ได้จ้ะนะคะนี่น้ำปลาร้าจ้ะน้ำปลาร้าก็ยี่ห้ออะไรก็ได้จ้ะนะคะตัวเหินไฟดีก็ทานทุกยี่ห้อจ้ะขอให้มันต้มสุกนะคะบรรจุใส่ขวดมาต้มสุกทานหมดเลยทานทุกยี่ห้อนั่นแหละจ้ะนะจ๊ะยี่ห้ออะไรก็ทานหมดนะคะเนี่ยค่ะยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะปลาร้านะคะเพราะว่าขาดไม่ได้เลยก็คือปลาร้าจากหมกหม้อเนาะมันจะได้หอมนะคะค่ะนะคะก็เป็นผงมีผงชูรสนะคะเนี่ยค่ะถ้าเราไม่รับประทานบ้านไหนไม่รับประทานผงชูรสก็ไม่ต้องใส่จ้ะนะจ๊ะ ค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นผงปรุงรสจ้ะนะจ๊ะ ใส่ผงปรุงรสด้วยจ้ะจะได้นัวจะได้อร่อยจ้ะนะคะขาดไม่ได้เลยก็คือข้าวคั่วจ้ะนะคะข้าวคั่วนี่ตัวเหินไฟนี่ก็จะคั่วเองแล้วก็มาปั่นเองจ้ะนะคะมันจะได้หอมนะคะแต่บางกรณีนะคะเขาหมกหม้อเนี่ยเขาจะใช้เป็นข้าวเบือนั่นแหละจ้ะทุกคนนะคะข้าวเบือยังไงนั่นเหรอคะก็คือเอาข้าวเหนียวอ่ะนะคะประมาณหยุบมือนึงอ่ะจ้ะนะคะไปแช่กับน้ำทิ้งไว้สัก10 นาที15 นาทีนะคะให้ ข้าวเหนียวมันอ่อนตัวก่อนแล้วค่อยมาโขลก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 นะคะโขลกมันก็จะเป็นข้าวเบือนะคะ แล้วก็เอาน้ำเย็นละลายนะคะค่ะแล้วก็ใส่ตบท้ายตอนที่ปลามันจะสุกแล้วนะคะมันจะเหนียวนะคะมันจะเหนียวข้นแต่วันนี้เหินไฟดีไม่ได้แช่ข้าวเบือไว้นะจ๊ะนะจ๊ะก็เลยใช้เป็นข้าวคั่วนะคะอร่อยเหมือนกันทุกอย่างนะคะแต่ว่าเขาจะเพิ่มความหอมด้วยนะคะเพราะว่าทำไมถึงหอมมาล่ะคะข้าวเบือมันเอาไปคั่วใช่ไหมคะมันโดนไฟเอาไปหน้าไฟแล้วมันจะหอมนะคะ ก็คือใช้ได้2กรณีค่ะนะคะแล้วแต่นะคะบางคนจะใช้เป็นข้าวเบือเฉยๆก็ได้นะคะแต่ว่าตัวเหินไฟดีเนี่ยสะดวกก็คือใช้เป็นข้าวคั่วแทนนะคะเอาไปหมกหม้อหอมอร่อยเช่นกันค่ะนะคะแล้วก็จะเพิ่มความหอมขึ้นมาอีกนะจ๊ะไม่ต้องไปพูดเยอะแล้วค่ะวันนี้นะคะตามเหินฟ้าอินดี้มาทำเลยค่ะนะคะหมกหม้อปลาดุกจ้ะนะจ๊ะเชิญจ้านะคะมารับชมเลยจ้ะนะจ๊ะวิธีการทำจ้ะนะจ๊ะเชิญค่ะนะคะเพราะว่าเหินไฟดีก็แจงรายละเอียดให้ฟังหมดแล้วนะคะวิธีการทำนั่นแหละค่ะนะคะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวเหินไฟดีก็ จะ เนี่ยค่ะนะคะ ทำให้ทุกท่านดูพร้อมกันเลยจ้ะนะจ๊ะวิธีการทำ ค่ะ เดี๋ยวเหินไฟดีเปิดแก๊สก่อน ค่ะนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเหินไฟนี่ก็จะใส่พริกแกงลงไปจ้ะนะจ๊ะ ใส่พริกแกงลงไปใส่น้ำลงไปนิดหน่อยค่ะนะคะ ค่ะคนค่ะนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนั่นแหละค่ะนะคะละลายนะคะละลายพริกแกงนะคะให้มันเข้ากันละจ้ะทุกคนนะจ๊ะ ค่ะนะคะ เนี่ยค่ะนะคะหลังจากเราละลายพริกแกงแล้วเนาะนะคะ ค่ะนะคะแล้วก็ใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปจ้ะนะคะ นะคะจ้ะนะคะหลังจากนั้นจ้ะนะคะใส่ปลาดุกจ้ะทุกคนนะคะใส่ปลาดุกที่เราล้างนะคะ ใส่ไปเลยจ้ะนะจ๊ะ ค่ะนะคะคลุกเคล้านะคะปลาดุกนะคะให้มันเข้ากับเครื่องแกงนะคะ ค่ะนะคะคลุกเคล้าปลาดุกเข้ากับเครื่องแกงแล้วนะจ๊ะทุกคนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่เป็น เติมน้ำลงไปหน่อยจ้ะทุกคนนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้หม้อนะคะเดี๋ยวหม้อมันจะไหม้ เติมน้ำลงไปหน่อยเนาะเรากะปริมาณเอานั่นแหละจ้ะนะคะให้มันปลาดุกมันสุกกับผักนั่นแหละนะคะก็คือน้ำที่เราเติมไปเนี่ยให้มันยุบตัวนั่นแหละจ้ะนะจ๊ะ ให้น้ำมันยุบตัวให้มันแห้งนะคะมันก็จะเป็นหมกหม้อนั่นแหละจ้ะทุกคนนะจ๊ะ ค่ะนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาปรุงเครื่องกันจ้ะทุกคนนะคะ Hern fa In dee ก็จะใส่ข้าวคั่วนะคะ1ช้อนนะคะ2ช้อน เราต้องการเหนียวเยอะเราก็ใส่เยอะนะตัว Hern fa In dee ก็จะใส่ประมาณสัก3ช้อนครึ่งนะคะทุกคน ค่ะนะคะ ค่ะนะคะหลังจากนั้น Hern fa In dee ก็จะใส่ผงปรุงรสจ้ะทุกคนนะคะ ใส่ผงปรุงรส นะคะแล้วก็ใส่ผงชูรสนะคะ ถ้าใครไม่รับประทานก็ไม่ต้องใส่นะคะไม่เป็นไรหลังจากนั้นนะคะเราก็คนนะคะคนส่วนผสมนะคะให้มันเข้ากันนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้ ปลาดุกหมกหม้ออร่อยๆนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะรับประทานเนี่ยนะคะเราต้องให้น้ำมันยุบตัวก่อนนะมันถึงจะกลายเป็นหมกหม้อนะจ๊ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะตัวเหินไฟดีก็จะใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลาก็ไม่ต้องเยอะเพราะว่าเครื่องเราเยอะแล้วนะคะ นะคะประมาณนี้นะคะ ค่ะนะคะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำปลาร้านะคะเรากะเอาจ้ะนะจ๊ะ ค่ะนะคะพอจ้ะนะคะแค่นี้พอนะจ๊ะแค่นี้ก็แซ่บมากเลยแซ่บมากแซ่บมายเลยจ้ะนะจ๊ะ ค่ะนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่ผักลงไปค่ะนะคะ ใส่ใบเม ใส่ผักชีลาวนะคะใส่ลงไปเลยค่ะนะคะใส่ทุกอย่างนั่นแหละค่ะลงไปค่ะนะคะผักที่เราล้างไว้นั่นแหละ นะคะใส่ให้หมดเลยค่ะนะคะ แล้วเราปิดฝาไว้นะจ๊ะรอให้น้ำมันยุบตัวให้มันแห้งนะคะมันก็จะกลายเป็นหมกหม้อจ้ะทุกคนนะจ๊ะ เพราะว่าถ้ามันมีน้ำมันก็จะกลายเป็นแกงเนาะนะจ๊ะ ค่ะนะคะอันนี้เราก็จะรอให้น้ำมันแห้งมันยุบตัวจ้ะนะคะมันถึงจะเป็นหมกหม้อนะจ๊ะ นะคะทำง่ายๆค่ะนะคะหมกหม้อจ้ะทุกคนนะคะทำง่ายๆแต่ว่าอร่อยมากๆเลยจ้ะขอบอกนะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยจ้ะนะจ๊ะ แซ่บหลายแซ่บหลายเด้อสูตรนี้นะคะลองไปทำกินดูจ้ะนะคะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเหินไฟนี่ก็จะเกลี่ยๆนะคะเกลี่ยผักหน่อยนะคะ มันก็จะได้ เหนียวเข้มข้นมากๆเลยจ้ะทุกคนนะคะ ค่ะ ลองไปทำกินดูค่ะง่ายๆนะคะ อร่อยอร่อยจะง่ายด้วยอร่อยด้วยจ้ะนะจ๊ะ ถ้าใครชอบเหนียวเยอะนะคะ ก็ใส่ข้าวคั่วเยอะหน่อยนะจ๊ะ แต่บางบ้านเขาก็ใช้เป็นข้าวเบือเหมือนที่ Hern fa In dee ว่านั่นแหละจ้ะนะจ๊ะแต่ตัว Hern fa In dee เองก็ ข้าวเบือนี่ก็สุดยอดข้าวคั่วนี่ก็สุดยอดแล้วค่ะนะคะอร่อยมันจะหอมด้วยมันก็เหมือนข้าวเบือนั่นแหละจ้ะนะจ๊ะ ค่ะนะคะ ก็ Hern fa In dee ก็จะปิดฝาจ้ะทุกคนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรารอนะคะรอให้ หมกหม้อปลาดุกเรานะคะสุกก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะจ๊ะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะนะคะบอกได้คำเดียวนะคะกินกับข้าวเหนียวก็อร่อย ค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยว ตอนนี้นะคะยังไม่ปิดแก๊สนะคะเพราะว่าเดี๋ยวรอให้น้ำมันยุบตัวก่อนนะคะมันถึงจะกลายเป็นหมกหม้อนะล่ะจ้ะนะจ๊ะ ไฟอินดี้จะเรียบร้อยแล้วจ้ะนะจ๊ะตามมาดูหมกหม้อปลาดุกนะคะเนี่ยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนะคะเห็นไฟอินดี้โอ้ยร้อน ร้อนมากๆเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ขออนุญาตเช็ดก่อน เข้มข้นอร่อยมากๆเลยค่ะหมกหม้อปลาดุกจ้ะทุกคนนะคะแซ่บหลายแซ่บหลายนะคะสูตรนี้นะคะ โอ้ยร้อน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 จริงๆนะจ๊ะสุกใหม่ๆเลยจ้ะทุกคนนี่ค่ะเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนนะคะ หมกหม้อปลาดุกนี่นะคะนี่น่ารับประทานไหมจ๊ะนี่ ระอุระอุร้อนๆเลยค่ะนะคะ ตามด้วยข้าวเหนียวนะคะหรือจะข้าวสวยได้หมดนั่นแหละนะคะ <coughs> เข้มข้นจ้ะทุกคนนะคะให้ หมกหม้อให้น้ำมันประมาณคลุกคลิกคลุกคลิกนั่นแหละทุกคนนะคะมันก็จะกลายเป็นหมกหม้อน่ะเนาะนะจ๊ะค่ะนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะนะคะอร่อยมากๆเลยจ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะนะจ๊ะ หมกหม้อของเรานะจ๊ะลากันก่อนนะจ๊ะแต่ว่าก่อนจะจากกันนะคะ Hern fa In dee ก็ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้กับ Hern fa In dee นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจด้วยนะจ๊ะนะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยจ้าทุกคนนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจจ้านะคะ ที่มีให้กับ Hern fa In dee นะจ๊ะลาไปเลยค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ